สวัสดีค่ะ ที่เห็นนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ ปีนี้เราจะปลูกมันฝรั่งนะคะอันนี้เป็นมันฝรั่งที่เราได้ซื้อมา ตามธรรมเนียมของที่นี่นะคะ ในการปลูกมันฝรั่งเนี่ย เขาก็จะวางมันฝรั่งในรังไข่นะคะ ในการวางมันฝรั่งในรังไข่นั้นนะก็จะให้ด้านที่มีตาเยอะๆอยู่ด้านบนนะคะ ตาก็หมายความว่าส่วนที่จะเจริญเติบโตเป็นยอด มันฝรั่งขึ้นมานะคะ แบบนี้เนี่ยมันมียอดออกมานะคะอันนี้ก็1ตา2ตานะคะ3ตานะคะ อันนี้มีตาเยอะเราก็วางไว้ด้านนี้อยู่ด้านบน ก็ใส่ในรังไข่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นตานะคะ ตามีเยอะเลย มันก็จะเป็นยอดมันฝรั่งใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่ทำแบบนี้ก็เนื่องจากว่าที่นี่อากาศหนาวนะคะ ถ้าเรา ทำแบบนี้เนี่ย แล้วก็ให้มียอดขึ้นมาก่อน ที่จะไปปลูกเนี่ย มันก็จะทำให้ เจริญเติบโตไวนะคะ มันฝรั่งเราก็จะเจริญเติบโตไว แล้วก็ให้ผลผลิตไวค่ะ ตอนที่เราวางไว้นะคะ เราก็ไปวางไว้ในที่มีแสงสว่าง หลังจากที่มียอดมันฝรั่งสูงนะคะ โตขึ้นมาประมาณ 1.5 เซนถึง 2.5 เซน เราก็สามารถนำไปปลูกในดินก็ได้นะคะ ในถุงพลาสติกนะคะ ในกระสอบ หรือในกระถางก็ได้ค่ะ สำหรับถุงที่เราจะปลูกมันฝรั่งนะคะ มันก็เป็นถุงที่เรา ใช้ในการช้อปปิ้งนะคะ ไปตลาดเนาะ มันก็จะมีหูหิ้วอยู่ ถ้าดูก็จะมีหูหิ้วอยู่นะคะ อันนี้ก็จะสะดวกว่าเราย้ายไปไหนก็ได้นะคะ แล้วข้างใน เราได้ใส่ถุงดำ นะคะ ดูแบบนี้จะเห็นชัดหน่อยนะคะ เราใส่ถุงดำไว้ข้างในนะคะ ในถุงดำเนี่ยเราก็ตัดรูด้วยค่ะนะคะ น้ำจะได้ระบายได้นะคะ ตอนนี้มันฝรั่งของเรานะคะ ได้ออกยอดมาเยอะเลยนะคะ เราก็พร้อมที่จะเอามาปลูกในถุงดำค่ะ ในถุงดำนี้เราใส่ดินไปแล้วนะคะ ดิน จากก้นถุงนะคะ ให้มีความหนาประมาณ 4 นิ้วนะคะ 3-4 นิ้วนะคะ แล้วเราก็ เอาปุ๋ยคอก อันนี้เป็นมูลไก่ค่ะ นะใส่ลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ดินที่เราใช้ในการปลูกมันฝรั่งค่ะ เป็นดินจากสวน นะคะ แล้วเราผสมจากปุ๋ยหมักนะคะ จากถังหมักปุ๋ยนะคะ เป็นเศษ ขยะจากครัวเรือนเนาะ เศษขยะจากสวนนะคะ เราใส่ในถังแล้วก็มันก็เน่าสลายนะคะ แล้วเรามาผสมในดินนะคะ สังเกตดูว่ามันจะมี ความร่วนซุยดีมากเลยนะคะ แล้วถ้าสังเกตดีๆ มันก็จะมี อันนี้เป็นเปลือกไข่ค่ะก็เป็นขยะจากครัวเรือนนะคะเปลือกไข่ก็มีนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะเราก็เอามันฝรั่งนะคะ มาใส่ในถุง ถุงนี้ใหญ่หน่อยนะคะเราก็ ใส่ลงไปประมาณสัก3หรือ4หัวก็ได้นะคะ เราใส่สัก4เนาะด้านนี้2ด้านนี้2นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาดินกลบข้างบนก็ให้มีความหนาประมาณ3นิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำด้วยค่ะก็รดพอชุ่มเนาะ18 วันหลังจากที่เราปลูกมันฝรั่งลงในถุงสีดำนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้มันก็มียอดออกมาเนาะ แล้วปลูก4หัวมันก็ออกมา4หัวเหมือนกันนะคะ1 2 3 4นะคะ ในการอยู่เมืองหนาวเนี่ยถ้ามันฝรั่งออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาดินกลบใบทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าในเมืองหนาวเนี่ยตอนนี้เนี่ยอากาศยังหนาวอยู่นะคะมันก็จะมีน้ำค้างแข็งนะคะซึ่งอาจจะทำอันตรายต่อยอดของมันฝรั่งได้นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะคะเหตุผลที่2เนี่ยเพื่อเพิ่มผลผลิตนะคะถ้าเราเอาดินกลบข้างบนเนี่ย มันก็จะทำให้มันฝรั่งที่ออกมา เยอะนะคะมันจะมียอดขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็ด้านยอดด้านข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีมันฝรั่งออกมานะคะ เหตุผลอันที่3นะคะที่เราต้องเอาดินกลบเพราะว่า เราต้องการเอาดินกลบหัวของมันฝรั่งไม่ให้โดนแสงแดดหรือแสงอาทิตย์ค่ะ คุณก็คงทราบดีนะคะว่าถ้ามันฝรั่งเนี่ยโดนแสงหรือแสงแดดกลายเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าทานแล้วเนี่ยมันจะเป็นพิษนะคะ นั่นคือเหตุผลทั้ง3ข้อค่ะนะคะ เราได้เตรียมดินแล้วนะคะเราก็เอาดินกลบเนาะ เทลงไปเลยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมันฝรั่งมันก็หาทางเอายอดขึ้นมาเองค่ะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็กลบมิดเลยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวดินล้นถุงนะคะ เพราะว่าถุงนี้เราพับไปนะคะ เวลาเราเอาดินใส่เพิ่มเนี่ยเราก็ขยับถุงเพิ่มได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าอีก2 อาทิตย์นะคะ มันฝรั่งนะคะ โตขึ้นอีก เราก็จะทำแบบนี้อีกค่ะ ก็เอาดินกลบเหมือนที่เราทำไปค่ะ